สวัสดีครับ นี่คืออะไรครับ
สวัสดีครับผมบาโตะจาก YutoGamer ครับ โอ้ยไม่มีเสียงตบมือ
ตอนนี้เรามาอยู่กับเกม SlenderSpace กันนะครับ
ครับแล้วนี่น่าจะเป็น mod ของใครบางคน
ผมคิดว่าน่าจะเป็นของ map 5นะครับ Space นะครับ ซึ่ง
อืม
คนภาพแล้วก็ map โดยคุกกี้เทเร่กันนะครับ
อ๋อ
พบ channel เขาได้ในคุกกี้เทเร่ได้เลยครับ
ครับ ครับตอนนี้ผมได้รับความรู้ความตอนนี้ผมพร้อมที่จะได้รับความสยองขวัญเรียบร้อยแล้วครับไปกันเลย
ครับลุยกันเลยครับ
ลุยเลยครับตอนนี้เราก็ไปอยู่กับห้องห้องหนึ่งครับ
ขวานะครับ
ออกไปไหนไม่ได้ เปิดประตูเปิดแล้ว
เออ กดอีกแล้วเหรอครับ
ลืมแล้ว
เราวิ่งไม่ได้นะครับ Slender มันน่าจะเดินเข้ามาครับ
น่าจะครับเพราะมันมีปากด้วย
ไม่แน่ ไฟฉายมา เรียก
น่าจะ ชำรุดอยู่นะครับ ตอนนี้เราอยู่ในห้องเปลี่ยนเสื้อผ้าครับทุย
ต้องเปลี่ยนเสื้อผ้าจริงๆครับ ว่า
ดูสิครับดูสิครับมีโอ้ยใครมาเป็นเมนแถวนี้เนี่ย
โอ้ย เหม็น กระจาย
เออเออผมพูดเนี่ย ผมจะบอกเลยนะครับว่ามิจ๋าถ้ามิฟังอยู่มิฟังโตนะมิกลัวเลือด เอ้ยโตกลัวเลือดโตพูดผิดเออเจริญ
โอ้โห
อ้าวศพหายไปไหนครับ
โดนแดกไปแล้วมั้งครับ
เอิม มันภาคนี้เอ้ย ฮันแน่ไม่ดักหน้านะครับ
ถ้าดักหน้านี่คือจบเลย
ซ้ายขวาก่อนนะครับขวาขวาขวาไม่มีหรอก
มันจะมีประตูสองประตูนะครับ
อุ้ยอุ้ยอะไรตกลงมาอุ้ย
เลือดครับ
อุ้ยอุ้ยสยองเขากลัวอุ้ย
แสดงว่าเป็นเรื่องแล้วครับ ขอย้ำนะว่าภาคนี้มันเปิดประตูได้นะครับ
แม่งรอด เก่งครับ
ไม่แย่
มัน
ภาคนี้มันเปิดประตูได้ครับ
อยากรู้ มันกินคนมาเยอะแล้วครับมันกินเด็กบ่อยครับมันก็เลยเปิดประตูเป็นครับไม่เกี่ยวครับ
นะครับ แต่ถ้าเราเดินไปเจอมันปั๊บเลยครับ
ก็ไม่ต้องมองหน้ามันครับมองหน้าแล้วก็มันก็จะหาว่าเราหาเรื่องอะครับผิดแล้วครับผมไม่อยากเพลง
คิดได้นะครับ
<laughs>
เดี๋ยว
ไอ้ยังครับยัง
จึ๊ก
ภาคนี้ ภาคนี้ผมว่ามันไม่มีตาแน่นอน
ไม่มีตาเนี่ยครับแต่มันมีปากนะครับ
แล้วเวลามันอ้าปากอะอ้าไง
น่าจะอ้าปากแบบคนปกติครับเลือดเต็มปากครับ
มัน มันจะอย่างนี้ครับมันเอาเล็บมาฉีกเป็นรอยยิ้มแล้วก็อ้าโอ้ยไม่ใช่แล้ว
เตรียมใจยังครับ
พร้อมครับ3 2ยังรับไม่จบเลยครับ
ไม่มีครับ
รอดครับ
ห้องมืดครับ ห้องมืดนะครับ
ในห้องนี้ทีเราหลอนครับ อุ้ย อุ้ยอุ้ยอุ้ย
ตรงหน้าเลยครับ
อุ้ย
เดี๋ยวให้ผมทำใจก่อน
อุ้ย อ้าปากรอเลยครับ
เปิดปุ๊บปั๊บเลยครับ
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
แต่มันเพิ่งลงยานนะครับ
อุ้ยอุ้ยไม่ไงแล้วครับอุ้ยเต็มหน้าแล้วครับเปิดครับเดี๋ยว3เฮ้ย
รอ
อ้าวมันหายไปไหนครับ
ไปครับ
แน่ใจครับ
แน่ใจครับ
หันหลังสิครับ
ผมอย่าเลยดีกว่าครับ ไม่อยากเสี่ยงครับ
<laughs> ไม่อยากเสี่ยงตูดใช่ไหมครับ
โอ้โห
โอ้ย
ห้องน้ำหญิงไม่มีอะไรครับ
ผม ว่าไปซ้ายก่อนดีกว่าครับเชื่อผมไปซ้าย แล้วคุณจะลุ่งลิ่ง
ปูตลาดไม่ดีเลยนะครับ ห้องนี้
เพราะว่า
ไม่ดี
ผมจับพลังงาน power note ได้แถวนี้นี่เห็นไหม ผม
แล้วเซนเหรอครับ
ไม่รู้ครับผมจับวิญญาณไม่เป็นจับเป็นแบบ power note แต่มือขวาผมบอกว่ามันกำลังใกล้เข้ามาครับ
เราต้องรีบไปไหมครับ
ไปเลยครับ ไม่ใช่มันดักหน้ารอเลยนะครับแม่ไม่มีครับ เกือบไปแล้วอุ้ย
เจอเวียนเทียนในห้องนี้ครับ
เดี๋ยวครับใครมาเป็นเมน ใครมาเป็นเมนเนี่ย
อย่าเกลียด
ใครเป็นเมน ฮะ
เป็นแตกกระจายเลยครับ
เนี่ย ใครเป็นเมนฮะถุย
โอ้
โว้ยฟินกับเสียงตัวเอง
ย ไม่ดีกว่า power note อยู่แถวนี้ไหม
นั่นครับผมมือซ้ายผมสามารถจับพลังงาน power note ได้ครับส่วนมือขวา มือขวา มือขวาไว้เล่นตุ๊กตาครับทุย นั่นมือขวากับขาโจแล้วครับไม่ใช่แล้วครับมือขวาผมสามารถรู้ได้ว่า
โอเคครับ ไงต่อดีครับ
Slender เข้ามาใกล้หรือยัง
โอเคครับเปิดเลยไหมครับ
เปิดเลยครับอย่าเพิ่งครับ นับ3ก่อนครับ3เปิดเลยครับ ฮึบไม่มีครับแต่มีห้องน้ำเราลองเข้าห้องน้ำชายครับ
อย่าเลยดีกว่าครับไม่อยากเสี่ยงครับ
เอ้าเอาทำไมเอ้ยเดี๋ยวคุณกลับไปก่อนคุณกลับไปก่อนป้ายสลับกันครับ
นั่นแหละครับ
ผมว่าลองไปห้องน้ำหญิงอีกรอบครับ
ผมไม่อยากตายครับไม่อยากเสี่ยง
คุณเคยแถมาก่อนแล้วไม่ใช่เหรอครับ
อะ
คุณเคยไม่มองหน้ามันเดินผ่านไปเลยไม่ใช่เหรอครับ
เพราะว่ามันมีที่ว่างให้หนีครับ
แล้วตอนนี้ทำไมจอซ่าๆครับ
ถ้ามันแบบว่าอยู่ตรงกลางก็คือโดนจับแน่นอนครับ
ถ้ามันอยู่ด้านซ้ายเราก็ไปด้านขวาถ้ามันอยู่ด้านขวาเราก็ไปด้านซ้ายถ้ามันอยู่ข้างล่างเราก็ขึ้นข้างบนถ้ามัน อุ้ย พูดมากจริงดู ตอนนี้
โอเค
มือขวาผมพยายามจับ
โล่งโล่ง
โล่ง
โล่ง
แห่ไม่ใช่แล้ว ไม่ใช่โล่งโล่งแห่
จาก
เต็มหน้าเลยตอนนี้ พลังงานยังไม่มานะครับ ไม่มานะครับ รีบไปเลยครับรีบไปครับรีบไปครับ
ไปไหนครับ
หนีสิครับคุณจะอยู่ทำไม โอเคครับตอนนี้ผู้ล่าท้า อ้าวนี่ไงครับส่วนตัว เนี่ยเห็นไหม
ผมมาตรงนี้ได้ไง
เขามีโรคเขามีโรคเขามีโรคอีกโรคนึงเขาก็เลยตายเพราะว่า
ไปทางไหนครับซ้ายขวาครับ
ส่วนตัว ตอนนี้มือซ้ายกับมือขวาผมได้ทำการ ถูอยู่ครับมือข้างไหนร้อนก่อนก็ไปข้างนั้นนะครับ ร้อนแล้วครับร้อนแล้วครับร้อนแล้วครับซ้ายร้อนก่อนครับไปเลยครับอุ้ยมาวัดเหี้ยเลยเนี่ย
ข้างไหนครับ
ซ้ายครับขวาร้ายซ้ายดีครับโบราณบอกไว้
ซ้ายใช่ไหมครับ
ไม่ใช่เปิดมาปิ้งห้องที่เรามาเมื่อกี้นี่ครับ แล้วห้องนี้ครับ แชลเว็บ อันแน่ไม่เจออะไร มืด
สุดแล้วเราวนมาที่เดิมใช่ไหมครับเนี่ย
เดี๋ยวครับนับ2ครับเปิดครับ ตาเอ๋ไม่มีจ้า <laughs> โอ้ยเอ้ยเอ้ยคุณวิ่งเร็วคุณวิ่งเร็ว ผมจับ อยู่ดีๆผมจับวิญญาณพลังงานได้ครับซ่าๆเลย
ไม่ต้องมาตามจับเลยครับผมรู้แล้วครับ
<laughs> จับไม่ทันครับพอดีมือขวาลูกผมอยู่ครับมือขวาแม่งกระเทจัง
ไม่ใช่มือซ้าย
อ๋อพอดี
อะไรครับผมรู้นะครับ
มือซ้ายผมจับทำมือซ้ายผมหาฮอนอยู่ครับฮอนหาไม่เจอ
ประตูโล่งนะครับตอนนี้นะครับ
<laughs> นี่ ประตูโล่งแน่ใจครับ
โอเคครับเราจะรอจนกว่ามันจะไปนะครับ
เราเปิดเลยครับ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 แวบแล้วเราก็ไม่เจออะไร <laughs> โอ้โห โอ้ยืนหน้ามาเหลนเลย โอ้ย
มันเดินมาได้ มันเดินมา
คุณเข้าห้องสิ
เข้าแล้วครับ
เดี๋ยวครับคุณไปหลบครับคุณไปหลบครับคุณออกมาเลยครับ เดี๋ยวเราจะส่งทีมงานเข้าไปรับครับทุย คุณเดินออกมาสิครับคุณเดินออกมาสิครับคุณเดินออกมาจากประตูครับแล้วคุณไปแอบครับ หาที่แอบที่ดีกว่านี้ได้ไหมครับ
ตรงนี้ครับ
เอาลึกๆครับเอาลึกๆนั่นแหละครับ
นี่นะครับ
ลึกๆอย่างนั้นครับทุย
ครับ
เฮ้ยอย่าจิ้นนะเว้ยคนฟังอย่าจิ้นนะเว้ย รู้เลยผู้หญิงดูอยู่เนี่ย
พอตายแล้วจะตาย เดี๋ยวเราจะมาทดลองการตายดีไหมครับ
อาญาเลยครับ อันนี้เราก็ ตอนนี้คุณกิตเอ้ยไม่ใช่คุณน็อตเขาก็ได้ทำการท้าทายดวงวิญญาณนะครับให้เขาเดินมาหาเขา โดยการปิดประตูใส่หน้านะครับ เกี่ยวไหมเนี่ย
คุณเห็นมันเดินไหมครับ
เห็นครับมันแกว่งแขนไปมาเฉยๆครับ
แต่มันเดินได้นะครับมันขยับเคลื่อนมาข้างหน้าทีละนิดนะครับ
คุณน็อตครับผมว่าคุณไปเปิดประตูให้เขาเข้ามาดีกว่านะครับ
จะดีเหรอครับ
<laughs> เขาอุตส่าห์มาเพื่อให้เราล่าท้าผีกันนะครับเห็นไหมครับเขาไปแล้วครับกว่าเราจะเรียกมาได้เนี่ยมันยากลำบากแค่ไหนคุณรู้ไหมคุณน็อตสาม power note เนี่ยเราสามารถเก็บได้ที่ไหนก็ได้หรือเปล่ากูไม่รู้ อ้าวป้ายมันจะสลับอะไรกันนะ
เปล่าครับคนละฟากนะครับ
อ้าวเหรอ
ครับ
แม่เมา ผมว่าไปทางซ้ายดีกว่า
ทางนี้
ครับ ผมจับวิญญาณได้ครับ มือซ้ายเก๊กอยู่ครับมือซ้ายจับ power note ไม่ได้ ผมว่านะพลังงานจะอยู่ด้านหลังเรา
เฮ้ย นี่ครับคนสร้างแมปเนี่ยครับ เขาเป็นดูไหม โอเคครับแต่ไม่ดูครับ
ไม่ใช่ครับแล้ว
เฮ้ยนี่ชนะใครเนี่ย
โอ้โห ชนะใครเนี่ย ว่ารูปสวยจังครับ เกี่ยวไหมเนี่ย
เห็นด้วยครับ
เห็นด้วยครับตอนนี้เอ้ย
คือว่าในนี้สร้างปัญหาเยอะแยะเลยนะครับ
คุณหันหลังครับ ตอนนี้รู้สึกว่าเราเดินวนกลับมาที่เดิมนะครับ
ไม่น่าจะใช่นะครับ
ใช่ครับ
มัน
อ๋อไม่ใช่ครับ รูปมันซ้ำกัน โอ้ย
อ๋อ
ดูที่
นี่สุสานรับเคสติกนะครับ โอ้คุณมาครับ
ใช่แล้วครับ ด็อกเตอร์โอ้มี
ด็อกเตอร์เลยครับ
เอ้ยเดี๋ยวมันมีตัวอักษรสีแดงด้วยครับ
ฮะ โดน He don't trust you
เจริญครับ ตอนนี้เราหา
ที่เขาเป็นด็อกเตอร์นี่เพราะว่าเขาเล่น Slender Man เซียนหรือเปล่าครับ
น่าจะใช่ครับตอนนี้ผมมือซ้ายผมทำการ หา power note อยู่นะครับ น่าจะอยู่แถวๆนี้นะครับ
โอเคแล้วบ้างเนี่ยครับ
เดี๋ยวครับเฮ้ยมือขวาผมจำวิญญาณนะครับจับพลังงานตามหลังเรามาอยู่ครับ
ฟางนี่ดูเหมือนว่าจะเป็นห้องนอนนะครับ
รู้สึกว่า คุณน็อตครับคุณใส่พระมาเปล่าครับ
ฮะ
คุณใส่พระมาก่อนเข้าภารกิจหรือเปล่าครับ
อิสลามครับใส่ผ้าไม่ได้ครับ
อ๋อแล้วครับโอเคครับเมื่อกี้ผมเห็นอะไรขาวๆครับ
มีอะไรแดงๆที่เท้านี่นะครับ
ออก น่าจะเป็นปากนะครับแล้วทำไมแม่งปิดกั้นเรานะ
อ้าวผิดทาง
รู้สึกว่า เขาไม่อยากจะให้เรานั่นนะครับมือซ้ายผมจับพลังงานได้ครับ
เอ้ย อ้าวหยิบไม่ได้
ตอนนี้เรากำลังอยู่ในห้องที่มีแต่ห้องนอนนะครับอ้าวหยิบได้เฉยเลย
เอื้อไม่ถึงครับ
อันนี้ผมกำลังบอกว่า ห้องนี้
ทีนี้เราก็เก็บได้4อันแล้วนะครับ
ครับในห้องนี้ได้มีการฆาตกรรมเกิดขึ้น โดยการชันสูตรศพ คนไขคดีนี้คือโคนันครับ
โอ้โห
ยืนรอเลยนะครับเขายืนรอเป็นชีวิตประจำวันเลยนะครับ
แน่ใจนะครับ
ครับ มือขวาผมเพิ่งมาจับพลังงานได้เมื่อกี้ครับผมลืมบอกคุณไป
โอเคครับมันอยู่ข้างหลังเรากันใช่ไหมครับ
หันหลังดีครับไม่มีครับ
แต่ยังไงเราก็ไม่ไว้ใจครับ
เราจะต้องไปยืนอยู่กลางวง คุณน็อตครับภารกิจต่อไปของคุณคือคุณต้องไปยืนอยู่ก
เวียนเทียนนะครับ
ลางวง กลางวงเทียนนะครับ แล้วคุณก็ คุณก็เต้นเลยครับฮาเลมเชคกลางวงเทียนนะครับ
โอ้ย
<laughs> ลบหลู่ สถานที่มากอะ ตอนนี้เราก็เข้าประตูนี้เลยครับแล้วทำไมเหมือนมีเลือดเลยโอ้โหเอ้ยเดี๋ยวคุณน็อตนี่มันประตูที่เราเข้ามานี่หว่า
อ๋องั้นเราก็ออกครับ
เปล่าครับอู้ห
มันูเดินมาครับ
อุ้ยวิ่งครับวิ่งวิ่ง้
โอ ย
เปิดประตูได้ไม่เปิดเขาทะลุเลยแหละ
เปล่าครับถ้าผมเสียงดังเขาเดินแน่ครับ
อ่ะหายไปไหนแล้ว
ไอ้ยา
เปิดประตูใหม่สิครับ ไอ้ยักษ์ชิ
เสียงแล้วนะครับ
เปิดเลยครับ
ไว้อะไรก่อนครับสามี
1 2 3ไว้อะไรโอเคครับคุณน็อต มันไม่อยู่ เต้นฮาเลมเชคกลาง
ครับเราไว้อะไรมันแล้วมันไม่ทำอะไรครับ
ผมบอกแล้วผมบอกคุณแล้วไงว่า ให้เต้นฮาเลมเชคกลางวงเทียนก็ไม่เชื่อผม <laughs> ถ้าคุณเต้นเนี่ยคุณจะเป็น
เก่งงูครับ
แบบ เก่าเลยครับคือไม่ห้ามครับ
และได้ตัวนั้นมาครับ
มือขวาผมจับได้ว่าเขาได้เดินไปแล้ว ถ้ามันยังมาอีกกูจะตบมือขวากูให้ตายนี่แหละมาแล้วครับ
มันด้านหน้าเลยครับ
จับอะไรไม่เคยได้
เอเอเอ
จับ นั่นนกเขาไม่ขันครับ
นกเขาครับ ไก่
เอาแล้วครับผมแม่หู เหออะไรไปหมดแล้ว
ไปหมดแล้ว
ตอนนี้ผมจะพยายามจะ
มันมา มันทำอะไรไม่ได้
ผมกำลังจะบอก ห้องนี้
ไปยังครับ
ได้เกิดการฆาตกรรมขึ้น มึงก็ฆาตกรรมกันทุกที่อ่ะ ผู้ชมครับคุณอย่านึกว่าผมไม่ใช่ไม่ผมเนี่ยเป็นญาติกับคุณริวจิตรพัฒน์นะครับแล้วผมก็เป็นญาติห่างๆของเจนยากิมนะครับทุย
แล้วคุณริวสตรีทไฟเตอร์ครับ
เอาอันนั้นเป็นญาติโคตรห่างเลยครับ
โอเคครับไปทางไหนครับซ้ายขวาครับ
ก็ ขึ้นบนแล้วครับ
อะไรนะครับ
ขึ้นบนครับ
ขึ้นบนนะครับอ้าวขึ้นยังไงครับ เปิดไม่ได้ครับ
ก็ ขึ้นบนของผมคือเดินหน้านะครับ
ขึ้นยังไงครับ
ก็เดินหน้าไปเลยครับทางกลาง
ต้องหันหลังไหมครับ
ทำไมครับ
งั้นมันจะต้องโผล่มา
ตอนนี้ผมรู้สึกว่าผมเข้าไปดูคุณไม่ได้ครับเป็นไรไม่รู้
เอาไงดีครับเราไปล่าก่อนหรือว่าเราค่อยกลับมาหรือว่าไงครับ
เราออกจากห้องไปเลยครับ
ตายนี่ใช่ไหมตายนี่ใช่ไหมครับ
เปล่าครับคุณเปิดประตูดูก่อนก็ได้ อุ้ยอุ้ยอุ้ยเดินออกเลยครับเดินถอยหลังมาครับถอยหลังถอยหลัง ถอยมาอีกครับถอยมาอีกครับไปแอบตรงรูแย่ครับ
โอเคไม่ต้องสนใจมันครับหาต่อ อะไรนั่นเนี่ย หายากจริงๆนะครับแต่ละอัน ไปต่อเลยนะครับ
คุณเปิดประตูดูก่อนสิครับ คุณอย่าหายใจแรงสิครับ คุณหายใจอย่างนี้ทำให้ท่านผู้ชมพวกผู้หญิงยูริเนี่ยเขาทำเขาแบบ <laughs> ไม่ใช่แล้วครับคุณไม่บ้าคุณก็บ้าจี้